พอนี่ยังเบิ่งด้วยน่ะ
อะไรพี่ป๊อป
ลอยองลงลงอยู่น่ะแหม่ง่วยมันยังหั่น
มันก็แค่ขันตักน้ำนะพี่ป๊อป
เออกูมักเบิ่งดิ
ฮะ
มันยืนเบิ่งทุกมื้อ
ดูขันตักน้ำเนี่ยนะ
แม่นกูว่ามันได้ feel แบบนั่งริมทะเลนะ
แม่นพากันมาเฮ็ดหยังก่อเดี๋ยวนี้ในห้องน้ำ
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืมอืม
นั่นเฮ็ดหยังน่ะ
คือบ่ฮอดอึ๊บบึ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 บบ่ฮอดไปบึบบึบ
เอาเอาเอา
บึบบึบ
เอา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 ป๊อบมากินน้ำหยังทั้งนี้ เอาบักอันนี้แหม่
พี่ป๊อปมันกินได้เหรอ
อืม
กินทำไม
โอ้ย บักผีบ้าเอ้ย น้ำกูก็เทให้หลายละให้
แซ่บคือแต่
น่าเกลียดอ่ะพี่ป๊อป
ข้อยสิพาเบิ่งเพจปลอมเด้อวิธีสังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าป๊อบมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่แต่อยู่ในไลน์น้ำมันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้ละเพจปลอมคันเห็นแบบนี้ละนำมันโลดบัดทีเนี่ย
ป๊าป๊า นี่จะพาไปดูของแปลก
โอ้ย ข้าวหมดก็ว่าได้เถาะหึ
ข้าวหมดก็จริง แต่มันมีของแปลกกว่านั้น
อิหยังของแปลก
ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหม
ใส่อิหยังคือบ่มี
นี่ไง ตรงนี้แหละ
ใส่ดูนี่
จับดูสิ
ใส่มันเป็นหยัง เนี่ย น้ำ
ใช่
นี่ก็น้ำ
ใช่แล้ว
นี่ก็น้ำ
ใช่แล้ว
แปลกหม้องใด
มีแต่ผีบ้าล่ะเทน้ำบ่เทข้าว
เอากูเทให้เราสู้กินหมดเนาะ
หนีเด้
เอาอีหลี กูเทข้าวให้ตั้งหลาย
แล้วมันจะหายไปได้ยังไงล่ะป๊าป๊าก็ไปดูสิ แต่ละชามไม่มีเลยมีแต่น้ำ
เอาพ่อมึงไปปวดรถไปพวกนี้ไปกูทนบ่ไหวแล้ว
เอา
เป็นบ้าบ่
โว้ย
เทน้ำบ่เทข้าวเสียซะแตกแต่อาหารว่างนั่นบ่
เออ เทให้ตอนนี้แหละ แต่อย่างน้อยโพนี่ก็ไม่ไปกินน้ำในห้องน้ำใช่ไหมลูก
อย่าให้มันได้ซีมเดี๋ยวก็ติดใจ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยป๊าป๊า
ไปกินน้ำเขาที่แม่ปะกันนี่
ว่าว่าว่าข่อยบ่หิวกินรถ
ต่อไป
นี่นี่นี่ข่อยบ่หิว
อร่อยจริงเหรอพี่ป๊อป ไหนดูซิ
แซ่บอีหลีเชื่อกูนี่
โอ้ย ไปตัวน้องกิน โอ้ย เบิ่งอีนี่ก็ไปกินน้ำเขาอีก โอ้ย โอ้ย บักป๊อบเอ้ย
โอ้ยมันคือกินแห้งสุดลวดแท้อีนี่แหม่อู้
หืมมันอร่อยจริงๆอ่ะพี่ป๊อป สุดยอดเลย
กูว่าแล้วมันสิติดใจ